Should I? Bought a new mower.
Bought a new bow.
three fifty.
Three fifty.
Okay.
จากรุ่นนี้ที่ลุงป๊อปแกซื้อ มันจะแพงกว่าคันเก่าประมาณหนึ่งพันเหรียญนี่แหละ
All right, good enough. That answers
คันเก่าแกบอกแกซื้อสี่เอ้สองพันสี่แต่ซื้อมาเก้าปีแล้ว แล้วเขาเอามา turn คันใหม่ อันนี้แค่มาจ่ายตังค์นะจ๊ะ รถเขาจะเอาไปส่งอาทิตย์หน้าแกบอกจ้ะรูปทรงก็จะประมาณนี้ ราคาสี่พันสองนะแกบอก แต่ในป้ายเห็นเขียนทำไมมันเป็นสี่พันห้า
And for your bookkeeper.
จะรุ่นคันเก่าที่ใช้มันขึ้นราคาเป็นสองพันเก้าแล้วแต่ลุงป๊อปตอนแกซื้อมันอยู่สองพันสี่แต่เมื่อเกือบสิบปีที่แล้วมันจะทุกคนนี่จ้ะรุ่นนี้แหละที่ใช้อยู่ แล้วก็เอามา turn ได้ วันนี้ลุงป๊อป get a new toy จ้ะ You get a new toy today, honey?
I got a new toy, new mower.
How much you pay for that?
Mm, three thousand seven hundred.
Wow.
Maybe three thousand eight hundred, I don't know.
นะแต่แต่อันเก่าเขาก็ให้ return นะบ้านเราเขาเรียกว่าเอามา turn เนาะ turn อันเก่า turn ได้ราคาแปดร้อยแปดร้อยกว่าเหรียญอันเก่าแกซื้อประมาณพันพันเท่าไหร่เนาะสองพันเก้าเออแกซื้อสองพันสองพันห้ามั้งแกบอก ตอนแกซื้อตั้งสิบเก้าปีสิบปีแล้วจ้ะมันก็โซมาแกขับบ่อยใช้บ่อย ใช้หมดบดใบไม้มั่งอะไรมั่ง แกก็เลยเอามา turn อยากได้ของใหม่แบบ power มันเยอะกว่าเก่า แล้วก็หน้าไอ้ที่ตัดหญ้ามันใหญ่กว่าเก่ามั้งมันก็แพงกว่าอันเก่าจ้ะจ้ะนี่จ้ะนี่จ้ะลุงป๊อปแกเป็นคนรักสวนแกหมดเงินเท่าไรก็ได้จากกระสวนแกน่ะ
I wait.
กำลังกลับบ้านทุกคนลูกสาวก็จะกลับมาแล้วจ้ะไปได้สามคืนบอกจะกลับเอาผ้ามาซัก แล้วก็จะมาเอาของบางอย่าง ก็ของขนไปไม่หมดหรอกแกยังลืมมั่งอะไรมั่ง แล้วก็ขนไปแต่ที่จำเป็นก่อนแล้วอีกอย่าง เขาบอกซักผ้ามัน มันหยอดเหรียญไม่มีเหรียญหยอดเดี๋ยวหนูกลับมาซักบ้านก็ได้ขนผ้ามาซักบ้านนะทุกคนลูกสาวอ่ะขับรถมาหนึ่งชั่วโมง
Glad I got
เดี๋ยวมาถึงน่าจะมาถึงแล้วแหละ ตอนนี้ออกมาช้อปปิ้งยังไม่ได้กลับถึงบ้านเลยจ้าลูกสาวมาหาก็ต้องทำอาหารอร่อยอร่อยให้กินหน่อยจ้าตำตำเส้นวิดูเต็มครกเลยทุกคนกระเด็นออกนอกครกเลยอู้นี่แหละจ้ะนี่ตำเส้นกระถั่วเต็มจานเลย วันนี้ไม่ค่อยมีผัก จ้ะทุกคนลูกสาวมาหาทั้งทีทำอาหารโปรดให้กินจ้ะนี่นี่ตำถั่ว ตำถั่วใส่เส้น แล้วก็เจียวไข่แล้วผัก วันนี้ผักมีแต่ผักแพรวผักไอ้นี่จ้ะจากสวนเหี่ยวเหี่ยวเหี่ยวเก็บมาหลายวันละ มะเขือมะเขือในสวนก็ได้กินนะทุกคนเห็นไหมน่ะมะเขือ มะเขือไอ้ ลูกเล็กมะเขือองุ่น
เผ็ดอะ
เผ็ดละกินข้าวแล้วเขากินเผ็ดไม่ค่อยได้ เดี๋ยวตอนเย็นจะออกไปเก็บใบกะเพราส่งลูกสาวอยากได้ใบกะเพราเอาใบโหระพาได้ไหมเป็น
เอา
เอาเอาเดี๋ยวเอาไปเก็บ เดี๋ยวแม่ไปแพ็คของส่งของไปรษณีย์แล้วจะออกไปช้อปปิ้งแป๊บหนึ่งจะกลับมาทำอาหารเย็นกินก่อนแล้วค่อยกลับ โอ้ยหลังบ้านในจักจันเรไร ร้องเสียงดังจักจันนั่นน่ะแงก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  จะมาตัดใบกะเพรา ให้ลูกสาวไปทำผัดกะเพรากินทุกคน มีไหมเนาะมีอยู่เบสได้ตัดได้อยู่มันแตกอยู่นะเห็นไหม ดูยอดผักบุ้งมันเลื้อยมาเบนเนี่ย ผักบุ้งมันจับรากแล้วเนี่ยมันเลื้อยมา ในไงกะเพราตัดเดียวยาวอ่ะเป็นไหมหรือให้แม่เด็ดให้
แม่ทำดีกว่า หนูทำไม่เป็น
หนูไปนั่งตัดเอาดินั่งเลยนั่งตัดเลยลูก อันนี้ก็ได้อยู่นี่ยอดคะน้าอ่อนๆนี่ก็ตัดไปลวก ลวกทำเป็นไอ้นั่นนะหมูไอ้ได้นะ เฮ้ยตัดสูงไปลูก <laughs> ตัดไปเป็นตัดตรงนี้ลูกตัดตรงนี้ตัดตรงนี้นี่ตรงนี้แค่นี้ นี่ตัดแค่ตรงนี้มัน เออ เออนั่นล่ะ แล้วก็เลือกอันนั้นน่ะอันไหนที่ว่าพอตัดได้หนูก็หัดเลือก เออนั่นแหละ จะตัดกะเพราเขาชอบกินผัดกะเพรามากเลย นี่ก็ชอบเหมือนกันทุกคนเวลาผัดกะเพราอ่ะใส่เป็นกำๆเลย
อันนั้นโหระพา
ไหนนู่นโหระพาฝั่งนู่น
แล้วไอ้ที่มันเป็นก้าน
สีม่วงกะเพราแดงเขาเรียกกะเพราแดง มันก็เหมือนกันนั่นแหละตัดไปโลดกะเพราเหลืองกะเพราแดงมันก็ใบกะเพรา
อ๋อ
โอ้ต้องไป
เห็นไหมมันไกลอ่ะ
ไปต้องช่วยเด็ดแล้วทุกคน อ่ะ นี่ไงงามนะนี่ยอดกะเพราอ่ะทุกคนงามมากเลยมันโดนฝนดูดิ โห ไปไหนอ่ะโหระพาเหรอ นั่นแหละโหระพาอยู่นู่นอู้ดูยอดผักบุ้ง อันนี้ยอดผักบุ้งมาเข้าป่ากะเพราละ เด็ดเตียนเลยเดี๋ยวเขาก็แตกใหม่ เด็ดให้ลูกสาวเอาไปกิน เด็ดได้เยอะเลยเด้
แต่โหระพากิน
อ๋อ
กินกับอะไรก็ได้
เอาเด็ดเด็ดเลย เอาไงก็มาช่วยกันเก็บอีก อ่า กะเพราพอหรือยังนะแม่เก็บได้เยอะเลย
พอพอแล้ว
พอแล้วใช่ไหม เก็บนานมันดำกะเพราอะ
ตรงนู้นไม่ถึงเลย
ไหนเดี๋ยวเด็ดให้ ได้กลิ่นมันใช่ไหม เลือกกะเพราเลยกะเพราหนูเอาไปหมดเลยในสวนแม่ยังเหลืออยู่เยอะ
เยอะนะเนี่ย
เยอะเลย จ้ะ มาเอาผักไปไปกิน หาซื้อยากนะจ๊ะไอ้พวกกระพงกะเพรานี่จ้ะ ที่เหลือแม่ก็จะเก็บใส่ตู้เย็นเหมือนกันแหละเข้าไปไม่หมด จะทำพะโล้หม้อน้อยๆไว้นี่ จริงๆตั้งใจจะทำก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นแล้วจ้ะแต่ก็ใส่ไข่ด้วยแปลงเป็นเอ้พะโล้ไปเลยเพราะว่าจะให้ลุงป๊อปแกกินเป็นพะโล้ เราก็จะกินเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น ง่ายๆจ้ะ ดัดแปลงทำกินกันไปอันนี้ลวกเส้นเล็ก ผักคะน้า จ้ะทุกคนลูกสาวกินเสร็จก็ห่อกลับบ้านด้วยห่อไปกินด้วย
And two bottles of water.
Is that cold?
เอาหนูยังไม่ได้ซื้อน้ำกินเหรอลูก
No.
Oh, you know it's cold?
No.
Oh. You can have a whole case of water if you want. Oh, probably feel like lugging that in.
จะกลับ แล้วจะส่งลูกสาวกลับบ้านแล้วจะกลับหอเข้ากลับหอ
Let's
Okay, bye.
bye.
All right. <laughs>
<laughs>